ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมกันก่อนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาไวไปไวกันสักหน่อยละกันเพราะว่าเป็นคลิปที่เราค่อนข้างที่จะเร่งรีบอีกแล้วนะครับผมก็เพราะว่าทางด้านของ สะดุดรักยัยแฟนเช่านะครับหรือคาโนโจโอคาริสึเนี่ยได้ประกาศซีซั่นสองมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมว่าที่บอกว่ามันจะมีซีซั่นสองก็ทางด้านของตอนที่จบภาคแรกนะก็ประกาศว่าจะมีซีซั่นสองและทีนี้นะครับเรา จะมาพูดถึงข่าวใหม่ที่จะมาในวันนี้นะครับก็ข่าวในวันนี้ก็คืออนิเมะเรื่องนี้นะครับประกาศว่าจะมีกำหนดฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งไม่รู้ว่าเดือนไหนวันที่เท่าไหร่นะครับก็ แค่ประกาศออกมาว่า จะมาในปีเอ้ยปี สองพันยี่สิบสอง พูดผิดก็แค่ประกาศออกมาว่าจะมาในปี สองพันยี่สิบสอง แน่นอนนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันว่า จะมาในเดือนไหนหรือ จะมาในซีซั่นอะไรนะครับผมก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันแต่ว่ามาแน่นอนครับสำหรับ สะดุดรักยัยแฟนเช่าซีซั่นสองนะครับผมก็ ถ้าขายได้ดีเนี่ยอาจจะมีถึงมีลุ้นไปซีซั่นที่สามก็เป็นไปได้นะครับถ้าซีซั่นที่สองเนี่ยไปได้สวยก็ต้องขอบคุณทางด้านของเพจตูนกูรูด้วยแล้วกันนะครับที่ให้ข้อมูลตรงนี้มาก็เป็นเพจอนิเมะที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือแล้วก็เชื่อถือได้นะครับก็ไปติดตามกันได้เพจตูนกูรูนะครับผมก็ ผมก็ได้เห็นโพสต์ของเพจนี้ผมจึงได้มาทำคลิปนี้แล้วกันก็เป็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วก็ เราจากกันไปตรงนี้นะผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกท่านก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันครับผม